สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านหลายคนครับสอบถามกันมาเหลือเกินครับว่าเวลาที่เราใช้เจ้า ESP ตัวนี้นะฮะ ESP8266 Wi-Fi เราไม่สามารถที่จะ set up ด้วยแอปของมันนะครับ แม้แต่ในเว็บแม้แต่ว่าในช่องของผมก็มีทำลงไว้นะครับ มันไม่สามารถเซตได้ ปกติแล้วเราจะต้องเข้าไปทำการเซต ไอ้เจ้ารีเลย์ตัวนี้นะฮะ ESP ให้เข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านของเรา นี่นะครับเราจะใช้ตัว ESP8266 Smart Config ตัวนี้ แล้วปัญหานะครับปัญหามันก็จะขึ้นตรงว่า unknow ssid ตรงนี้นะครับตรงนี้ ปัญหาตรงนี้คือแก้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ Android ตั้งแต่เวอร์ชัน9 ขึ้นไปเนี่ย มันจะไปปิดกั้นแอปตัวนี้แล้วทีนี้เขาเนี่ย คนพัฒนาเขาไม่ยอมอัปเดตนะครับไม่ยอมอัปเดตในแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็เลยไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เพราะว่ามันทำการปิด เนี่ยเดี๋ยวดูข้อมูลแอปนะครับ เนี่ยครับการอนุญาตตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเทาเลยครับ เราไม่สามารถไปอนุญาตให้มันแบบ เข้าถึง Wi-Fi ที่บ้านเราได้มันก็เลยไม่สามารถแสดงรายการ Wi-Fi ที่บ้านเราได้นะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ESP8266 Smart Config นะครับเราต้องทำการเปลี่ยนแอปนะครับ ให้เราไปโหลดตัวนี้มาครับ ESP Talk เดี๋ยวผมจะเข้าไปในPlay Store ให้นะฮะ ตัวนี้ พิมพ์ว่า ESP Talk นะครับ T นี่นะครับ Talk Smart Touch หรือไง ESP Touch Smart Config ตัวนี้ ให้โหลดตัวนี้มาใช้แทน การทำงานก็แอปตัวนี้ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับจะไม่ยุ่งยากอะไรก็คือว่า ตรง SSID เนี่ยถ้าเราต้องการให้ไอ้เจ้าตัว รีเลย์ตัวนี้ relay control ตัวนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหน ให้เรา มือถือของเรานะครับมือถือของเราที่จะทำการไอ config นะให้เราเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi ตัวเดียวกัน แล้วเราก็ใส่ password เข้าไป ใส่ password ให้เรียบร้อย ตรง broadcast เนี่ยผมลองดูแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ มันต้องตั้งเป็น multicast นะฮะ device เขาตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์แบบเนี้ยหลายตัวนะครับ เราก็ใส่ไปตามจำนวน ถ้ามีหนึ่งตัวก็ใส่หนึ่งตัว เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์เปิดขึ้นมาแล้วไฟแดงตัวนี้จะติดนะครับ แล้วก็รอให้ไฟเขียวตัวนี้ กระพริบก่อน แล้วเราก็กดปุ่มสวิตช์ H1 ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทีหนึ่ง จนหลอดไฟตัวนี้เป็นสีฟ้า แล้วเราก็ทำการกด confirm นะครับ ทำการกด confirm ที่แอปเรา นี่นะครับ กด confirm นะครับ
ใช้อยู่เหรอ?